สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับอ่าอันนี้ก็มีข่าวสารแบบแปลกๆครับพี่น้องนะครับ เอามาเล่าให้พี่น้องฟังครับผมนะครับ ล่าสุดที่เป็นประเด็นดราม่ากันนะพี่น้องนะครับ ก็คือคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับ แล้วก็หลายคอมเมนต์ครับพี่น้อง แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ อ่ามีความคิดเห็นแบบแปลกๆนะครับนะครับ อ่าบอกว่า แดนเซอร์ค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับเต้นได้ทุเรศมากนะครับ ไม่มีความเป็นไทยสันว่าพี่น้องเอานะครับ อ่าอันนี้ก็งงนะครับพี่น้องทำไม ชาวเน็ตแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ย ถึงกับงงกับพี่น้องนะครับ เพราะว่า นานๆจะเห็นคอมเมนต์แปลกๆแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนมากซีเป็นคอมเมนต์แบบว่าโอ้เต้นไม่ดีเลย เต้นไม่สนุก เต้นไม่เก่ง อะไรประมาณนี้ครับแต่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้มาแบบ แหวกแนวครับพี่น้องนะครับ เต้นได้ทุเรศมากและไม่มีความเป็นไทยนะครับพี่น้องนะครับ อ่าอันนี้ก็งงกันครับผมนะครับ อ่าเพราะว่าต้องเข้าเข้าใจนะครับว่า โตเกียวมิวสิกเนี่ยเป็นค่ายเพลงนะครับพี่น้องนะครับบ่แม่นเป็นหมอลำครับพี่น้องนะครับบ่แม่นเป็นลิเกนะครับ เป็นค่ายเพลงแล้วก็ ค่อนข้างจะอ่าเป็นความมีความเป็นวัยรุ่นนะครับพี่น้องนะครับขนาดผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็อายุแค่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เองนะครับพี่น้องนะครับ แดนเซอร์ ก็เป็นแดนเซอร์วัยรุ่นนะครับ นะครับอันนี้ก็ยี่สิบ ต้นๆนะครับนะครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นมีความเป็นวัยรุ่นการเต้นการหยังก็ออกมาประมาณนี้นะครับก็ บ่น่าสิแบบเป็นเรื่องแปลกกันอย่างมากมายนะครับพี่น้องนะครับ อ่าแล้วก็พอคอมเมนต์นี่ถูกเสนอออกไปเผยแพร่ออกไปครับพี่น้องก็มีหลายท่านนะครับ เอฟ ซี เดือดดาลครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ออกมาแบบ วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับอ่าบอกว่า ผู้ชายเต้นเด้งเด้งเด้าเด้าเบิ่งแล้วเป็นตาฮักดีก็ดอนะครับ ย้ายเจ้าอิจฉาตาล่อน หยังกับเขาย้ายนะครับห้ามย้ายมาเบิ่งเด้อต่อไปเขาได้มาไล่เงินเต็มคอพุ่นน่ะนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์นึงนะครับ บอกว่า แดนเซอร์โตเกียวมิวสิกเต้นดีทุกคนเลยค่ะนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งซุ้มขี้อิจฉามักเป็นนิสัยแบบนี้เนาะนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ากลุ่มปิดเขาไม่ได้บังคับให้ไปดูอยากดูก็จ่ายตังค์สิคะนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอ่า คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเห็นเต้นแบบนี้ทุกวงนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเขาเต้นห่างๆอยู่นะให้เกียรติ คนอื่นอยู่ ไม่ได้จาบจ้วง หรือว่าไม่ได้ทำเกินเลยมากมายนักนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่า ออกจากกระดองมาเบิงโลก ภายนอกที่ย้ายนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มีคอมเมนต์ออกไปก็มี ชาวเน็ตมาวิจารณ์เยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่หลังจากได้เห็นข้อความนี้แล้วพี่น้องนะครับ ก็ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ แล้วพี่น้องได้เห็นได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นจังใดครับพี่น้องนะครับ ว่าค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยแดนเซอร์ของเพิ่นเนี่ยเต้นได้ทุเรศจริงหรือไม่ครับพี่น้องนะครับแล้วก็เหมาะสมหรือไม่นะครับ ลองแสดงความคิดเห็นใต้คลิปหนุ่มอ๋องไว้ครับพี่น้องนะครับนั่นแหละครับพี่น้องหนุ่มอ๋องก็เอาข่าวมาเล่าให้ฟังครับพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับถ้ามีข่าวสารดีๆนะครับเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเดี๋ยวเสียมาฝากอีกรอบหนึ่งมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ